สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ผมแล้วจ้า
ไม่บอกตัวเอง
ไม่ต้องมานายเลยนะ อันนี้ก็อยู่ที่งานแล้วนะครับ
เสียดายหน้าจอเป็นรอยเหมือนกันนะอันเดียวเนาะ
มันโปโลกโปกอยู่
อะไรคือโปโลกโปกอ่ะ
อันนี้ปากมัน
อยากให้มันเปเปอะค่ะ
ปากปากมันโปเหรอครับ
เปเป
มันมันเป๊ะออกข้างๆหรือครับ
จังหวะภาษาอย่างกันดอกโอ้ย
คนไทย
มาสื่อเขต
กันก็อย่างนี้แหละพี่เราคนไทยเนาะ
มาสื่อเคสกับสิมะ
ไหนขอเคสลูกค้าหน่อย
จังหวะภาษาอย่างดอก
ภาษาไทยพี่
เอาตัวหนอนนี่ตัวหนอนนี่
ตกรอบบอก
หน้าจอเป็นรอยขีดหนึ่งนะครับพี่
ขอดูเคส
มันรอยขนแมวเฉยๆครับรอยขนแมว
ไม่ได้เกิดจากแมว
ไม่ได้เกิดไม่ใช่
มันหน้าตาเหมือนรอยขน
นึกนึกภาพออกไหมมันเคยมีจังหวะที่ไม่เคยติดฟิล์มหรือเปล่า
ไม่
ซื้อมาตอนแรกอะ
ตลอด
แต่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ
ซื้อมาแล้วก็ติดเลย
เนี่ยครับมีสองขีดด้วยซ้ำแต่ขีดเนี้ยยัง
ทำไมอ่ะมันจะ
ไม่เป็นไรไม่ไม่แต่มันเป็นแค่รอยขนขีดข่วนนิดหน่อยอะครับ เนี่ยอันนี้นิดนึงแต่มันไม่ได้เยอะ ดีที่มันยังขึ้นไม่เยอะเนาะ
มันมันเก่าแล้วไม่เป็นไรหรอก
ผมเพิ่งผมเพิ่งยก
โละ
ตกทอด
โละไป
ไหนมาลองใส่เอานี้หน่อยครับ
ดูเคสดูเคสสิบสี่มีไหม
สิบสี่ธรรมดานะครับ
มีสีแดง Reno สิบสี่คือไอโฟนหรือ Reno Reno สิบสี่
รีโน่
เคสนี้กันกระแทกสีแดงข้างล่างแดงเข้มอ่ะ
แดง
มีอันเดียวเหรอ
มีอันเดียวเลยพี่
แดงใจวายเลย
แดงใจวายหรือว่า
ประกาศใส่ดอก
แดงวาย
เป็นคนมา
แดงขึมลืมอยู่นะพี่จี้
แดงวายแดงวาย
มัน
โอ้แดงเลือดหมู
ใช่แดงเลือดหมู
มันอยากออกแดงๆเนี่ย
ส่วนมากก็สั่งมาไม่ค่อยได้นี่ไง
อันนี้นันงามเห็นไหมมันฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
มัน
พี่รู้ไหมว่านี่อันนี้ปีอะไร
โทรศัพท์รุ่นนี้
อันนี้ปีสองพันสิบหกนะนี่ เจ เจ็ดสองพันสิบหก เจ เจ็ด สองพันสิบหกนานมาก เจ เจ็ด สองพันสิบหกเอาเอามาติดไว้เฉยๆเผื่อเขาใช้อยู่ไง
มีด้วยเหรอเจ
โอ้แปดพันเก้าตอนนั้นออกมาใหม่ๆแรกๆนานมาก
ไปใส่อย่าเฝ้าทาแน่
ถามได้ด้านนี้ได้นะครับ
ตรงนั้น
จากบาท
อ่านรุ่นไหนครับ
อันนี้สองร้อยครับ อันนี้สองร้อยเหมือนกัน
ป๋าไว้นาน
สี่ร้อยครับ
แม่ยังนะขอบ้างเนี่ยเอาขอเนี่ย
อะไรพี่ที่ได้เลยมา
ขอเนี่ยนะนั่นเนื้อติด
เราได้ตัวการ์ตูนมา
เอ้าจ่ายมา
จ่ายมาจ่ายเงินมา
เนื้อติดเดี๋ยวเอาไปติดโทรศัพท์ล่ะก็ติดให้ที่ละนี่ดิเอาติดให้ที่ละนี่ติดเลยติดเลย
ติดให้แน่จ้า
เอาเอาอย่างติดนี่แม่
มันมีกาว
มีการในตัวเล็กเขาไม่หน่อยอ่ะ
ห้องน้ำก่อนได้บ่
เขาแม่ติดยัง
เราต้องเอาไปติดเองกาว
เดียวมีเขาไม่หน่อยติดนอนไว้ยัน
ก็ไปชวนพ่อค้าว่าเราอยู่นะ
เสื้อมาแล้วนะครับ
ไม่น่าไปส่งไหน
หนูนะที่ช่วยหนูนะ เอาที่ถุงนี่เอา
เขาต้องมีบ้างที่นี่ฝั่งนี้ไหม
แม่หนูจะบอกว่า
Six one two two
โอ้ยอยากกินครีมญี่ปุ่นจัง
Six one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณระยะ กินน้ำที่ที่ที่ไปนะ
two six
พี่แองจี้ไหม
Six one
ใส่ไผ่ค่ะแม่ เอ็กซ์ แอล ขออนุญาตนะคะ สอง เอ็กซ์ สี่ร้อยค่ะ บอได้แพงในหนูขายให้อยู่ถ้าแพงหนูสิบ่ได้ขาย
แพงมาแล้วมาแพงมาแล้วมา
เอาบ่
เออเป็นมาได้ขาย
ดำไง
ได้ตัวเบอร์ L เบอร์ L ครับ
เบอร์ L L หนูก็ใส่ได้ อันนี้ใส่ M บ่ นี่ L
เสื้อนะครับเสื้อสวยๆนะครับ
ลูกเขาไปไม่คือไปลูกเขา
ตีนไหแน่
ที่ไหนเนี่ยเพื่อนว่า
ตีนไหแน่
เอาอันเดียวก็พอแล้วพอของล่ะมันสิเบิดแล้ว
แต่คว้างได้ตั้งอันนึงแล้ว
เอา
บ่แล้วจะไปตีโทรศัพท์ล่ะ
เต็ม
โทรศัพท์เจ้าโทรศัพท์เจ้าไม่มีที่ติดแล้วนะเพราะว่าลูกกระสุนเจ้านูนมากจะต้องไปซื้อเคสใหม่
มันเต็มหมดแล้วเหรอ
ใช่
One two two สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two two Six one
ซื้อตั๋วด้านนี้นะคะ ซื้อตั๋วด้านนี้นะคะใครยังไม่มีตั๋วซื้อตั๋วด้านนี้นะจ๊ะ
Two
เสื้อตัวละสี่ร้อยค่ะ เสื้อจะเอาเสื้ออะไรจะขายตัว
ครับครับผมก็ที่ฟังกัน
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยวจะมาซื้อเสื้อ
มาบ้าน
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปขายหน้าเวทีแม่
โอเคค่ะ
ถ้าว่าไม่ขายตรงนี้ไม่ได้มันไง
แม่มันไงมันมันมันจะไม่สวยเนาะ
แม่นค่ะ
ตามมา
ให้น้องเส้นใดจ้าแม่
Two two
แม่นจ้ามีแบบเดียว
Two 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 one two สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two
มันขับบ่เป็นมันพก ยัดเข้าไปเลยก็ได้
ที่อยู่มันตัวใหญ่ เอ็กซ์ แอล นั่นแหละ
อันนี้ไซส์ M ตัวนี้
ไม่ใช่ M ค่ะ
นั่นบอก ลดแล้ว ปกติ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ใช่
ไป sound check แล้วนะคะ อันนี้ไปหลาเส้น นี่ด้วยค่ะ เสื้อคอลเลคชัน
ห่อฟันค่ะ เสื้อห่อฟันค่ะ
แต่รถใหม่
อืม ขายหน้าเวทีดีกว่า
ไอ้หนาไปที่
เพราะว่ามันขายหมองนี้มันบ่ได้พอ
แมนอยู่ ไปข้างเวทีดีกว่า ก็ซื้อลูกค้า โอ้เอาแต่เขาเลย เออเดี๋ยวไปผมก็ซื้อ
มีกี่แบบคะ
มีสามสี
แบบเดียวสามสี
ใช่ มีดำเขียวม่วง
มารถไหนรถเดี๋ยว
ฮะ มึงสิเมาเตี๋ย อืม
อะไรดีกว่าเนาะไป
แต่ไปทางนั้นเลย โอเคค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีจ้า
ได้ขายข้างในเลย
จ้า